มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งสำหรับประเด็นร้อนของหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีญาณทิพย์จริงหรือไม่ ล่าสุดดีเจป๊อปกิติพงศ์ ออกมาโพสต์เผยพฤติกรรมของหมอบีกลางโซเชียลนะคะ โดยอ้างว่ารู้จักแล้วก็เก็บเรื่องราวนี้มานานถึง5ปี ล่าสุดดีเจป๊อปที่เคยเป็นหนึ่งในเคสของหมอบีเข้าไปช่วยเหลือช่วงประมาณปี 63 ได้ไปออกรายการแฉซึ่งหมอบีทักกลางรายการว่าสิ่งที่ลูกสาวเจออยู่ไม่ใช่วิญญาณลูกที่เพิ่งจะเสียไป แต่เป็นวิญญาณทั่วไปมาสวมรอย ซึ่งหมอบีได้เล่าให้ฟังว่าวิญญาณแฝงมาในรูปของขัน แต่ไม่ใช่ลูกที่ตายไปแล้ว แต่ที่จำแลงให้เป็นน้องซึ่งมีคนไปเรียกมาอยู่ ก็เลยต้องการเข้ามาแทนในร่างของน้องยามาลูกสาวดีเจป๊อป ล่าสุดเจ้าตัวเล่าหมดเปลือกผ่านทางบิ๊กเรียนว่าหมอบีคือไม่ใช่ของจริง ทำลายชีวิตเขาใส่ร้ายบรรพบุรุษ เก็บงำเรื่องนี้มากว่า5ปี สิ่งที่ผมต้องดีแคร์ตัวเองนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงิน และเทียบไม่ได้กับเคสของผู้เสียหายใจบุญทุกคนเลยแม้แต่นิดเดียว หากเป็นแค่เพียงเรื่องของอิทธิฤทธิ์มายากลล้วนๆ ที่หลายคนศรัทธาในตัวของเขาจากเคสของผม 1. ผมไม่ได้เตรียมแล้วก็ไม่เคยเตรียม ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนั้นจะต้องมาเจอกัน ซึ่งมีหลายข้อความที่บอกว่าพวกมึงก็แค่เตรียมกัน วงการบันเทิง blah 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 ในรายการสดวันนั้นผมยอมรับว่าตกใจเซอร์ไพรส์จริงไม่ได้ acting 2. เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเมื่อ5ปีก่อนนั้น ไม่ได้จบที่เขา แถมเขายังมาโชว์อิทธิฤทธิ์ค้นทะเบียนราษฎร์กล่าวอ้างใส่ร้ายชื่อนามสกุลของผู้วายชนท่านหนึ่งว่า คือดวงวิญญาณที่มาสร้างความวุ่นวายแล้วก็ทำร้ายลูกสาวเราอีก #โลกดันกลม พี่ๆ FC ของผมท่านหนึ่งดันเป็นคนรู้จักแล้วก็สนิทกับครอบครัวผู้วายชนท่านนั้นด้วย ทำให้เราเริ่มเก็บข้อมูลเหล่านี้มาตลอด เขามาที่บ้านของพวกเราจริงนะ แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ แต่ถ้าอยากทำบุญก็ให้ทำบุญเข้าบัญชี ไถ่ชีวิตโคกระบือนี้นี้ซึ่งผมยินดี ในทานอันสละแล้วนั้นด้วยไม่ติดใจเอาความใดๆ หลายคนที่เพิ่งจะติดตามเขาเพิ่งรู้จักเขาจากเคสของผม นั่นเลยทำให้มีหลายเคสที่เดือดร้อนขาดที่พึ่ง ทั้งมีเคสของความตาย ได้ติดต่อเข้ามาหาผมหลายช่องทาง เพื่อที่จะมาขอ contact ติดต่อจากตัวของผมไปถึงเขา ด้วยความที่ผมไม่มีอิทธิฤทธิอภิสิทธิ์อภิญญาความรู้ภูมิฐานน้อยนิดก็เลยคิดได้อย่างมนุษย์ว่าไม่ใช่อริยบุคคล ว่าหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิอภิญญาสตาแกรมที่สามารถเนรมิตเห็นถึง IG ของผมภรรยา แล้วก็พี่สาวภรรยาที่เปิดสถานะเอาไว้ แถมด้วยญาณทะเบียนราษฎร์ สมาบัติอันปุถุชนฝึกและเข้าถึงฌานขั้นนี้ได้ยาก เก็บเรื่องนี้มา5ปีโดยที่ไม่คิดจะทำลายศรัทธาใคร และก็รู้ว่าถึงพูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อ คนที่ไว้หนวดไม่น่าเชื่อถืออย่างเรา ถึงไม่เคยโพสต์ขอบคุณเขา ไม่เคยยกย่องเขา แล้วก็ไม่เคยสนับสนุนเขาเลยสำคัญที่ไม่โอเคที่สุดก็คือคุณหาชื่อเสียง หากินกับคนศรัทธาของคนบนความเดือดร้อนของคนจริงๆ จิตใจของคุณยังนิ่งเฉยแบบนี้ได้ยังไงปล.1ผมไม่ได้หิวแสง เพราะผมได้รับแสงอยู่ที่หน้างานจัดสวนเกือบทุกวันมาจนตัวดำหมดแล้ว แต่ผมแค่อยากให้หลายคนที่ศรัทธาในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ตาสว่าง แล้วอ่านกันแบบยิ้มๆในพื้นที่ส่วนตัวของผมตรงนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าทรงอึดอัดขยะแขยง เกลียดชังต่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์อย่างยิ่ง เพราะว่าเหล่านี้มันทำให้มนุษย์ผู้ที่ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม ยิ่งห่างไกลออกจากเรื่องของอริยสัจสี่และไม่ได้นำพาไปซึ่งการวิมุตติหลุดพ้นจากสังสารวัฏแต่พระพุทธองค์ทรงยกย่อง อนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากคำเทศสอนของพระศาสดา ที่เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเพื่อไปสู่นิพพานปล.2เรื่องนี้สอนให้รู้เรื่องว่าถ้าเราฝากศรัทธาของเราไว้กับบุคคลใด เมื่อบุคคลนั้นล้มหัวใจน้อยๆของเราที่มันฝากไว้อยู่กับเขา มันก็จะล้มไปด้วยจริงๆ แล้วศาสนาพุทธไม่ได้เสื่อมไปไหน ศาสนายังคงหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เช่นนั้นศรัทธาและความดีของทุกท่านก็เช่นกัน หากแต่จิตใจมนุษย์หรือว่าจิตใจพระสมมุติสงฆ์บางคนต่างหากที่เสื่อมถอยลงต่ำไปทุกวัน ดีเจป๊อปเผยหมอบีไม่ใช่ของจริงเก็บเรื่องนี้มานานกว่า5ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ